สวัสดีค่ะก็เอาจัดให้เลยนะคะสำหรับพี่น้องต้องการเบิ่งออนสดต่อนะคะแม่น้อยก็มาออกมาอีกคลิปนึงนะคะเมื่อกี้เพิ่งเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เสร็จไปเนาะค่ะก็ว่าสิอัดคลิป เฮ็ดน้ำพริกนรกหมูสับปลาร้านะคะตอนนี้แม่น้อยใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยแล้วก็เอาหมูลงไปรวนนะคะ หมูลงไปรวนให้สุกนะคะ เฮ็ดง่ายๆเมนูบานๆค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะหมูติดมันที่เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้แหละค่ะจังแซ่บนะคะถ้าหมูล้วนๆก็บ่แซ่บนะคะติดมันจักหน่อยนะคะจังแซ่บนะคะเวลาเขาผัดออกมาเป็นน้ำพริกนรกแล้วจะอร่อยน่ากินนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะยืนอยู่หน้าครัวเนาะค่ะคงบ่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คอมเมนต์มันบ่ขึ้นที่ที่หน้าจอนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นนะคะ บางที่มันก็ขึ้นหน้าจอให้เราเห็นบางที่มันก็บ่ขึ้นเนาะ ก็บ่ว่ากันนะคะเขาก็จะผัดจังซี่ไปเรื่อยๆนะคะให้มันสุกนะคะ เพราะว่าแม่น้อยมือนึงก็ ถือตะหลิวมือนึงก็ถือกล่องให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ บ้านๆอีหลีนะคะมือนึงถือกล่องนะคะเพราะว่าการตั้งกล้องตัวนี้บ่เหมาะสมนะคะกับ Oppo บ่ได้มุมมันนะคะ ใส่ขาตั้งกล้องดูค่ะแต่ว่าบ่ได้มุมนะคะเนี่ยค่ะผัดไปให้มันสุกนะคะเอาให้สุกเลย นี่ค่ะพอหมูเขาเริ่มสุกเห็นไหมคะพอสีเปลี่ยนแล้วนะคะ มันจะมีน้ำน้ำจากหมูออกมาด้วยนะคะเขาก็จะผัดหมูให้สุกแบบนี้หมูเริ่มสุกแล้วเขาก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอเวลา หยิบนิดหน่อยนะคะแม่น้อยจะใส่เป็นนี่ค่ะกระเทียมนะคะกระเทียมเจียว สำเร็จรูปไปเลยไม่ต้องอะไรวุ่นวายนะคะเป็นครัวง่ายๆบานๆเลยค่ะเป็นครัวสำเร็จรูปก็ว่าได้นะคะ ใส่หอมเจียวนะคะผู้ใดมีหอมเจียวแดงก็ใส่อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่เจียวซื้อจากร้านฝรั่งนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ หาพริกป่นแป๊บนึงนะคะก็ใส่พริกป่นเข้าไปเลยค่ะ พริกป่นนะคะเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายอยู่ที่พี่น้องต้องการนะคะ อ่ะเข้ามาเบิ่งกันนะคะขยับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผัดเข้าไปหมูนิดเดียวนะคะหมูบ่หลายเห็นว่าหมูเหลือจากเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นะนี่ หมูบ่กี่ขีดนะคะประมาณสามขีดบ่ถึงสามสามสองขีดกว่าๆนะคะเวลาผัดแล้วเห็นบ่คะได้เกือบเต็มกระทะเห็นบ่คะ นี่ค่ะเขาจะผัดไปเรื่อยๆให้มันแห้งนะคะ แนะนำว่าใช้ไฟแรงในการคั่วหมูก่อนแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางนะคะเพื่อผัดให้เครื่องทุกอย่างมันหอม นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะจ๊ะที่นี่เดี๋ยวเราปรุงรสกันแป๊บนึงนะคะปรุงรสกับบ่มีอย่างมากมายค่ะ ปรุงรสไปหน่อยใส่น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะน้ำตาลนะคะอันนี้ใส่น้ำตาลตัดลงไปนิดนึงนะคะ รสดีค่ะ รสดีนะคะหันมาเดี๋ยวหันมาให้อ่ะ ลืมไป นะคะใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะผัดนะคะคั่วให้มันแห้งค่ะ รสดีค่ะ พอไงเริ่มจะได้ด่าหัวแล้วนะคะ <laughs> ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ อ่าผู้น้องคนว่าอันพี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงแม่น้อยอย่าใส่หลายผงชูรสโอ้ยแสบไผแสบมันเนาะพี่น้องบ่ <coughs> อัน มองจะได้ถือดานะคะ <coughs> จากนั้นใส่น้ำปลาแดกนะคะ ใส่น้ำปลาแดกเข้าลงไปเลยค่ะ นี่ ยิ่งใส่น้ำปลาแดกที่เขาปรุงไว้นะคะจะแซ่บมาก ดูแค่นี้จะความมาเหียดเยจะสตัก <coughs> บอกเล่ายายมากมันห่อนโอ้มันเผ็ด คันทอสโมกเออูเต อึบนาดอเลนนก นะ บอกเล่าไปสูบยาข้างนอก นี่ค่ะน้ำพริกนรกผัดให้แห้งนะคะเดี๋ยวเขาจะชิมกันนะคะว่ารสชาติมันได้ยังนะคะ อย่าพึ่งใส่เกลืออย่าพึ่งใส่หยังนะคะ ผัดไปก่อนค่ะผัดให้มันแห้งก่อนเพราะว่าน้ำปลาแดกเข้าเขาปรุงไว้มันนัวอยู่แล้วนะคะ ผัดให้มันแห้งๆนะคะ ค่อยๆผัดใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน นี่ค่ะหน้าตา น้ำพริกนรกข้าวหน้ากินหรือเปล่าเนี่ยน้ำน้ำพริกนรกหมูสับปลาร้าเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอสอนก่อนขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อยช้อนใครอยู่ไหน <laughs> วันนี้อ่านคอมเมนต์นะคะอย่าว่ากันนะคะพี่น้อง น้ำปลาบ่ต้องเกลือบ่ต้องอะไรไม่ต้องเลยรสชาติเป๊ะ เป๊ะแล้วนะคะ เพราะปลาร้าเฮาปลาร้าเฮาปรุงพี่น้อง มันได้เลยน่ะ มันใช่เลยจริงๆมันเป็นดัดจริตนะคะข้อดีดีค่ะปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ระยะเวลาไม่นานนะคะประจักษ์นาทีหาหกนาทีนะคะ แป๊บเดียว เนี่ยอุ้ยข้าวเหนียวจ้ำนะคะ ข้าวเหนียวจ้ำ คลุกข้าวก็อร่อยอันนี้จะไปฝากน้องเขานะคะ ไปฝากลูกสาวคนสวยที่สตอกโฮล์มนะคะ น่ากินปะคะพี่น้อง เนี่ยน่ากินมากมายเดี๋ยวมันจะตักใส่จานให้ดูนะคะ ขออนุญาตนิดนึง มาด้วยกันเพราะว่าหูฟังมันอยู่ที่หูไม่น้อย ถ้าบ่เสียบหู <coughs> Oppo ไม่บ่ดีค่ะ แต่การถ่ายทำโอเคนะคะ <coughs> เพียงแค่ว่าไม่บ่ดี <coughs> ตัก ตักใส่จานพี่น้องเบิ่งนะคะ ง่ายมากเลยห้านาทีหกนาทีก็เสร็จเห็นบ่นี่ ข้าวเหนียวจ้ำเด้อพี่น้องคลุกข้าวห่อนๆทอดไข่เจียวนะคะ นี่ค่ะหน้าเตหน้าตาน่ากินไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้มันเย็นก่อนนะคะพอมันเย็นแล้วแม่น้อยจะแพ็คกระป๋องนะคะแพ็คกระป๋องไว้ให้หลานให้น้องเขานะคะเนาะลูก แฟนคลับนะคะเป็น เดี๋ยวจะแพ็คกระป๋อง ใส่กระป๋องให้แฟนคลับเพิ่นนะคะหน้าตาน่ากินบ่พี่น้องหอมหอมปลาแดกตึงตึงเลย ปลาแดกนี่รับรองว่า ตึงอีหลีตึงแบบพิษบ้านพิษ <laughs> ผิดบ้านพิษเมืองนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้ำมูกน้ำตาไหลโอ้ยตายตาย กินบักพริก <laughs> กินบักพริกพี่น้อง ขออภัยพี่น้องขออภัยอย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากัน น้ำมูกน้ำมูกน้ำตาไหล <coughs> น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลอีหลีอย่าว่ากันอย่าว่ากันเด้อ โอ้ย <coughs> ไล่พ่อใหญ่ออกไปข้างนอกแล้วนะคะ กินน้ำก่อน ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับน้ำพริกนรกเมนูน้ำรกน้ำ <coughs> ลิ้นตัดกันลิ้นตัดกันแล้ว อัน น้ำพริกนรกหมูปลาร้าสับนะคะเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮ็ดบ่ยากนะคะใส่เวลาเฮ็ดหาหกนาทีก็เสร็จทับเฮาเตรียมเครื่องอิหยังไว้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ามันมี หอมเจียวกระเทียมเจียวขายขายอยู่แล้วนะคะในห้างหรือว่าในเมืองไทยก็มีนะคะ ในเมืองไทยก็ยังมีนะพี่น้องก็ลองไปหาเบิ่งแล้วพริกป่นบ้านเฮาก็มีเนาะค่ะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แล้วบัดนี้มีเวลาอ่านคอมเมนต์แล้วนะคะเปิดไฟก่อนตาบอดๆบ่เห็นหุ่ง <laughs> โอ้ยโชว์หอมหอมนี่เดี๋ยวสิอุ่นข้าวกินแล้วก็สิกินกับ กินกับไข่ทอดข้าวบ่มีแล้วเดี๋ยวอุ่น แต่คงสิบ่อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกนะคะเพราะว่ามื้อนี้หลายแล้วคลิปนะคะสำหรับคลิปหลายแล้วพี่น้องสิเบื่อหน่ายนะคะ โซ่โซ่อวดอวด <laughs> แซ่บแซ่บเราลองมาแซ่บเมนูเมนูนี่ง่ายๆบ้านๆแล้วพี่น้องเราไปเฮ็ดเบิ่ง ยิ่งพี่น้องที่เฮ็ดผสมน้ำปลาแดกในสูตรของแม่น้อยสอนใหม่นะเอามาใส่นี่บ่ต้องอีหยังมากมายเลยนะพี่น้องก็เห็นสดๆนะคะนี่รอให้มันเย็นแล้วแม่น้อยก็จะแพ็คกล่องแล้วเข้าตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็วันศุกร์เอาไปให้น้องเขานะคะที่สต็อกโฮล์มนะคะตอนแรกว่าสิเฮ็ดไปฝากพี่เพิ่นย่านย่านกลัวเพิ่นสิกลับก็สี่วันเนาะหานบ่มีตู้เย็นก็สิลำบากเพิ่นอีกก็สิเสียของนะคะก็เลยสิคือสิบ่ได้ฝากพี่เพิ่นหรอกเนาะขออภัยพี่พี่สาวจริงๆเพราะว่าตอนแรกว่าจะทำน้ำพงน้ำพริกไปให้ทีนี้กลัวว่าเอากลับบ้านมันจะจะเก็บได้ไม่ได้นะคะเพราะว่าอีกสี่มื้อกว่าพี่เพิ่นสิเที่ยวเสร็จเพิ่นสิกลับเยอรมันเนาะแม่น้อยไปก่อนนะ น่าทานค่ะเป็นตาแซ่บนัวค่ะผักสดน่ากินค่ะกินด้วยคนหิวแล้วเป๊ะเวอร์เลยค่ะเป๊ะเวอร์ค่ะงานนี้อ้วนต้องมาบ่ต้องห่วงนะคะ เราต้องเป็นหมูอ้วนนำกันอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับสองเมนูที่จัดให้ก็คิดว่าพี่น้องคงจะชื่นชอบสำหรับมื้ออื่นเดี๋ยวเฮ็ดกระเพาะปลาปลอมให้เบิ่งนะคะไปซื้อมาแล้วค่ะหนังหมูนะคะ พรุ่งนี้นอนตื่นเช้าขึ้นมานะคะจะไม่หุงข้าวนะคะจะทำเป็น กระเพาะปลาปลอมนะคะซื้อหนังหมูมาแล้วนะคะจะทำเป็นกระเพาะปลาปลอมใส่เห็ดเผิ่งสวีเดนแล้วกันเนาะแล้วก็ใส่เส้นหมี่นะ กระเพาะปลาปลอมเห็ดผึ้งเส้นหมี่เนาะ เสียเขียนไว้ว่ากระเพาะปลาปลอมเห็ดผึ้งสวีเดนเส้นหมี่เนาะแล้วก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะกินให้พี่น้องเบิ่งไปนำเลยนะในอันคลิปเดียวกันหรือว่าจังไหน เดี๋ยวแต่ว่าน่าจะเฮ็ดเสร็จก่อนนะคะอัดคลิปเฮ็ดก่อนแล้วกันเพราะว่าการต้มหนังหมูให้มันเปื่อยมันใส่เวลานะคะ เดี๋ยวคลิปเฮ็ดนะจะเฮ็ดเอ่อจะเฮ็ดเป็นคลิปแห้งนะคะเป็นคลิปอัดคลิปทำให้ดูแล้วก็ส่วนคลิปกินจะออนสดแล้วกันนะ นี่คือหนังหมูไปซื้อมาจากห้างฝรั่งนะคะถุงละสิบหกโคนถุงละแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดกระเพาะปลาปลอมกันนะคะมื้ออื่น หน่อไม้มีแล้วแล้วก็เห็ดเผิ่งมีแล้ว นะ เส้นมี เส้นมีเส้นมีเส้นมีเส้นหมี่ไม่มีเดี๋ยวไม่เป็นไรเราสั่งทันเพราะว่าร้านเขาปิดทุ่มนึงนะคะเดี๋ยวสั่งหมู สั่งร้านไทยเพิ่มนะคะสำหรับเส้นหมี่แล้วก็จะให้พี่น้องเบิง เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องดูนะคะส่วนลาบกุ้งเหนียว แม่น้อยไปหาผักชีลาวกับบ่มีพี่น้องไม่มีไม่มีผักชีลาว <laughs> ได้แต่ผักซี่อันได้แต่ผักซี่ไทยอยู่หันไทยนะสิมาใส่ลาบกุ้งเหนียวมันก็สิบ่แซ่บนะคะมัน ลาบกุ้งเหนียวนี่มันต้องเข้ากันกับผักชีลาวนะ แล้วก็ใส่บะเขือคืนบะเขือคืนกับบ่มีติดไว้ก่อนนะคะสำหรับลาบกุ้งเหนียวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะแม่น้อยก็เลยยังบ่สั่งกุ้งเพราะว่ามันบ่ได้ผัก สั่งมาแล้วบ่มีที่เก็บมันสิไปล่ามสั่นของบ่ใหญ่พ่อใหญ่สิด่าคออีกนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็สิ ขอเวลากินข้าวกับแจวทอดไข่แล้วก็สิเคี่ยคั่วออกให้เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นก็สิเฮ็ดเป็นกระเพาะปลาตามสัญญานะคะกระเพาะปลาปลอมนะคะใส่เห็ดเอ่อใส่เห็ดเผิ่งแล้วก็เส้นหมี่เดี๋ยวไปสั่งเส้นหมี่แป๊บเดียวนะคะ น้ำหูน้ำหูน้ำตาไหล <laughs> จามบักพริกต้องไล่พ่อใหญ่ออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ สัญญาเอ่อสัญญาว่าทำให้พรุ่งนี้นะคะกระเพาะปลาปลอมนะคะเดี๋ยวถ้าบอกเป็นคลิป ในการทำแล้วก็เดี๋ยวกินออนสดส่วน มื้อแลงนี่คือสิบ่ได้อัดคลิปกินให้เบิ่งดอก <coughs> หรือจังไหนเบิ่งก่อนบ่ซั่นอาจจะกินเป็นสลัดหรือว่าอาจจะกินข้าวก็อันนี้ก็บ่รู้มันมีหลายอย่างทางเลือกนะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดเบิ่งแล้วก็คือสิบ่อัดคลิปดอกเพราะว่า มื้อนี้หลายแล้วคลิปนะคะคลิปกินกับของสิบ่มีหยังเว้ากับพี่น้องอีกนะเพราะว่ามันเว้าหลายแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปอัพคลิป เสร็จจากออนสดนี่ก็สิไปอัพคลิปที่อยู่ข้างนอก อยู่ตรง สถานที่พักตากอากาศคลิปนั้นยาวประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นาที เอ่อน่าจะมีความรู้แล้วก็น่าจะให้ เอ่อน่าจะเป็นที่น่าสนใจพี่น้องเบิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวในคลิปนั้นมีอยู่ประมาณความยาวและอยู่คลิปเดียวนั้นยังไม่ได้อัพนะคะ ที่ไปถ่ายมาข้างนอกเมื่อกี้ เดี๋ยวอัพให้เบิ่งเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนจ